ไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลยครับ แต่ถวายนะครับไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ แต่ว่าเชิญด้านในนะครับเชิญด้านในนะครับ ไม่ต้องยืนนะครับ
หลบเลยครับหลบเลยหลบเลยครับ หลบครับหลบเลย หลบครับหลบหลบครับหลบ
เขาบอกแล้วไม่เชื่ออีกเจ้าหน้าที่
หลบครับหลบครับ จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำจับน้ำเลยครับจับน้ำจับครับ
ครับจับน้ำไว้เด้อ
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่นะดูความเรียบร้อยไม่ใช่มาทำให้วุ่นวาย
ท่านต้องมีความเรียบร้อยนะครับ
โอ้เก็บเลย
ไม่เอานะครับเดี๋ยวก็ถ่ายนะครับ
จะถ่ายรูปเอาใจนาย
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้น ที่เส้นขาวเลยครับที่เส้นขาวเลย
ฝากกันดูนะฮะดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ
บอกเขาก็ไม่ฟังเรา
ทีมงาน
ถึงขนาดเราไปบอกให้จับเรายังลง
อาสากู้ภัย ก็แจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่ามันไม่เหมาะสมไม่เหมาะไม่ควร ก็ยังดื้อดึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับตามไลฟ์สดนะครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะครับ บรรยากาศการไลฟ์สดๆนะครับเป็น Facebook Live นะฮะ Facebook Live
รถสไลด์จัดให้ได้เยอะที่สุดเลยครับรถสไลด์28ครับ
6 ล้อเต็มหรือยังครับ
ถ่ายขึ้นอยู่ครับ
โอ้ครับ
รถสไลด์ครับพยายามเรียงนะครับพยายามจัดเรียงมันดีๆจะได้เยอะ
ครับก็จะบันทึกภาพขอความกรุณานั่งลงนะครับขอบคุณมาก
ครับถ่ายอีกเยอะ
นะครับ ยกน้ำขึ้นครับ
ขออนุญาตม.6นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับ
รถสไลด์นะฮะจัดเรียงให้เรียบร้อยสวยงามนะครับนำว25เทศบาล มหาสารคามได้เลยครับ
สไลด์28ครับ
ส่วนปิกอัพในขบวนนะครับว00นะฮะว00
ยกไม่ไหวแต่ว่า อันนี้ยกเลยครับยกเลยครับยกเลยยกเลย ยกเลยครับ
หนึ่งรพนะครับรพสุทธาเวชนะครับอยู่ในสารคาม
ท่านใดครับท่านใด
โรงพยาบาลสุทธาเวชครับอยู่ใน โรงพยาบาลอยู่ในสารคามนี่นะครับ
คันนี้จะ25ใช่ไหมครับ
ตัดน้องก็หกมา
มันก้าวมาตั้งนานแล้วนะครับปู่ ครับ อยู่ๆมาโผล่8อีกแล้วครับ
น่าจะถึงครับ
จะถึงแล้วครับเหลืออีกกิโลนิดๆครับถึงที่พักครับ ติดตาม02ติดตาม01ครับ
ยกไหวไหมครับยกเลยครับยกเลย
25
ประชาสัมพันธ์เทศบาลด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะนำรถน้ำไปให้นะครับจัดเตรียมสถานที่รอได้เลยครับ
28ค่ะ
น้ำนะครับน้ำนะครับ ยกไหวไหมยกไหวยกนะครับ
อีกกิโลครึ่งครับปู่กิโลครึ่งถึงที่พักเที่ยงครับ
ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องก้มกราบ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆนั่งตรงๆครับ วันนี้นะครับเราจะพักเที่ยงกันนะฮะหลวงตา เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ที่การไฟฟ้านะครับสำนักงานการไฟฟ้าจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้ที่ผมอยู่เดินอยู่นี่นะครับ ประมาณ1 กิโลครึ่งครับ1 กิโลครึ่งนะฮะ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมหาสารคามครับ พี่น้อง ศรัทธา ด้านหน้านะครับ ในตัวจังหวัดนะฮะ รอสักครู่นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ถึงแน่นอนครับในตัวเมืองสารคามนะครับในตัวเมืองมหาสารคามวันนี้นะครับผ่านแยกแก่งเลิงจานนะครับ ผ่านโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ มุ่งหน้าหอนาฬิกานะครับเลี้ยวขวาตรงโรงเรียนพดุงศึกษานะครับ ผ่านเรือนจำมหาสารคามมุ่งหน้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แต่ในส่วนการจำวัดของวัดนี้นะฮะ ค่ำคืนนี้ รอช่วงบ่ายๆนะครับเพจทั่วไทยนิวจะแจ้งให้ทราบนะครับติดตามกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ
ตัวตรงครับตัวตรงต้องก้มหน้าครับไม่ต้องก้ม ต้องก้มหน้าครับขึ้นตัวตรงเลยครับ ต้นขาวต้นขาวเลยครับ ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
นั่งลงครับนั่งลงนั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆ ยกครับยก พี่ออสครับพี่ออสดูให้หน่อยครับดูหนมดูนมให้หน่อยครับพี่ออส
เอาเลยครับเอาไปไว้เลยครับ
ยกครับยกไหวไหมครับยกไหวยกรอเลยครับ น้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
พี่ครับเนี่ย
ติดตาม01ติดตาม01
สองครับ
รถหกล้อไปนำน้ำไปลงโรงพยาบาลมหาสารคามใช่หรือไม่
ได้ครับ
ถูกครับถูกโรงพยาบาลมหาสารคามครับ
ทีนี้รถหกล้อไปโรงพยาบาลสารคามไหม
อัดให้เต็มกว่านี้ก็ได้นะครับถ่ายปิกอัพนะครับถ่ายปิกอัพคันด้านหน้านะครับ
หลบค่ะหลบหลบหลบด้านหน้ารถตู้หลบนะหลบนะคะหลบนะคะหนูกันหลวงตาแม่คนถ่ายรูปนะคะ
ขาบวมหมดแล้วน้ำหวาน
น้ำมงคลครับ
ถ้าปิกอัพคันไหนไม่ standby วิ่งถ่ายน้ำกับรถหกล้อเลยเพราะว่าหกล้ออัดได้เยอะเลย ไม่ถึงครึ่งเลย หกล้ออัดได้อีก ครับ ครับเอาไปถ่ายให้ปิกอัพถ่ายใส่หกล้อเลยมันจะได้ไม่เสียเที่ยววิ่ง แล้วพอช่วงบ่ายจะเข้าเขตเมืองเผื่อหกล้อกลับมาไม่ทันเนี่ยปิกอัพจะลำบากนะ
เพราะว่าในเมืองเยอะ
ครับมันจะรถน้ำมันจะลำบากถ้าหกล้อกลับมาไม่ทัน เป็นไปได้ประสานให้ปิกอัพเนี่ยช่วงเนี้ยปิกอัพจะเอาไปถ่ายขึ้นหกล้อเลย เพราะมันยังขึ้นหกล้อได้อีกประสานเลยครับ เพราะตอนนี้มันหลายหน่วยงานบางทีแต่นั่งกัน ผมไม่ได้ใช้บางทีไม่ได้ใช้วอลช่องเดียวกันมันจะลำบากไง ด้านหน้าน้ำเยอะแน่ หกล้ออยู่หน้าแล้ว หกล้อออกหน้าไปแล้วนะครับหกล้อออกไปหน้าแล้ว ครับถ่ายไปอีกครับถ่ายไป
แล้วตอนเที่ยง
ครับผม
เลยเนินนี้ไปก็ถึงแล้วมั้งไฟฟ้า
ใช่ครับลงเนิน
ถ้าไม่งั้นไปถ่ายกันที่ไฟฟ้าก็ได้
ได้
รวมน้ำให้เหลืออัดขึ้นหกล้อ
เดี๋ยวอัดขึ้น6 ล้อให้เต็ม
ประสานหกล้อได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะจากการไฟฟ้าเข้าไปโรงพยาบาลสารคามเนี่ยสักประมาณ ไม่ถึง3 กิโล
ครับ
ครับมันก็จะใกล้
ก็ไม่ใช่หรอกมันคือเราจะได้มีรถไง
แต่อะไร ครับ
จุดประสงค์คือผมจะให้หกล้อเนี่ยเอาน้ำไปให้ได้มากที่สุด เราจะได้เหลือรถเยอะ
ทีนี้รถ6 ล้อเราจะเอาไปให้ที่โรงพยาบาลสารคามใช่ไหม
ถูกครับ
ผมจะได้เคลียร์กับทางโรงพยาบาลไว้ก็คือให้เขาหาที่
ครับ
ให้เราลงไว้
ครับหาคนช่วยลงก็ยิ่งดี
ได้
แต่ที่แน่บล็อกหกล้อไว้ก่อนให้รอรับน้ำพวกนี้ไป
พยาน6 รถ6 ล้อ รถ6 ล้อจากศรีวัน11มีใครประจำอยู่รถ6 ล้อขนน้ำไหมครับหรือว่าอยู่ใกล้เคียงว6ได้ไหม
หลังรถ200ยังแต่ที่มาตะโสนะครับแต่ไม่มีใครถือวิทยุเลย ครับผมถือครับ
ลูกพี่
รถ6 ล้อประสานทางให้หน่อยเดี๋ยว
ประสา นหก
เอารถ6 ล้อเข้าจอดที่การไฟฟ้าแล้วรถกระบะ
ลูกข่ายที่อยู่ที่ รถหกล้ออ่ะ ให้หกล้อเนี่ยรอรับน้ำจากปิกอัพเนี่ยถ่ายขึ้นให้หมดเลย
ที่ขนน้ำให้ลำเลียงขึ้นไป ไว้บนรถหกล้อ ที่การไฟฟ้า
เพื่อ
รอที่ไหน
เนี่ยหกล้อจอดอยู่นะครับ
โอ้โห
ให้รอที่หน้าไฟฟ้าก็ได้ครับหน้าไฟฟ้าแล้วก็ถ่ายน้ำกัน
ประสบการณ์
ไม่มีคนอยู่
มี
ไม่มีคนใช้วอ
เอาประสานได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ
ขอว่าเจ็ดเพื่อนขอว่าเจ็ด ลึกน้ำ ลงอยู่ที่รพสารคามด้วยนะกับสัก3-4 นายครับ 24 นี้ มีแต่รถ น้ำไปกับคนขับรถไม่มีคะแนนน้ำเลย ท่านเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเราวอศูนย์ก่อน ตอนนี้ รับวอศูนย์จากติดตามหนึ่งก็คือให้เอารถให้เอาน้ำจากรถกระบะจ่ายขึ้นไปรถหกล้อ ให้เต็มให้มากที่สุดที่หน้าการไฟฟ้า
เพื่อที่เราจะได้มีรถใช้ในขบวนเพื่อรองรับน้ำได้อีกนะครับ ด้านหน้าคาดว่าจะมีน้ำในขบวนเยอะมากครับ
25 2 1 5 2 5ตามว8